วันนี้เรามา สักการะ หลวงปู่อะไรก็ไม่รู้ผ่านประจำแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร เส้นอรัญญประเทศไปโคกสูงเนี่ย มีไม้ตะเคียนด้วย ศาลเจ้าพ่อหลวงนรินทร์ มาขอโชคขอลาภ มีที่เซียมซีไหมเนี่ย มีที่เซียมซีไหมสาธุ เนี่ยเดี๋ยวนะ ก็มีใบนะ เราไม่รู้เราจะเซียมซียังไงนะ ไม่มีที่เซียมซีด้วย สาธุแต่มีใบนี่นะ มีคาถาอ๋อมีคาถา มีประหลัดขิกเยอะด้วย ตรงดูตรงแม่ตะเคียนดูดิมี เซียมซีไหม ไม่มีใครทำเซียมซีมาเขาบอกแล้วไง ตะเคียนต้องดูหวยอะไรมั้ง เดี๋ยวไหว้ก่อนไหว้ก่อนไหว้ก่อน มาขอโชคขอลาภให้กับ FC ถ้าเกิดว่าไม่มี เซียมซีก็ขอโชคขอให้ อันนี้แล้วกันให้ สาธุขอให้ โชคลาภให้กับ FC ไป นะ มีคำคาถาตรงไหนวะ ทุกเทียบไหม คำขอขมาอธิษฐานเขาเขียนไว้ มันคือตัวนี้หรือเปล่าหรือคนละที่กัน อธิษฐานจิต นะ ใบ ว่าไงสแก มีเซมซีบ้างไหมสแก หมาเนี่ยเขาเรียกสแกนะ เดี๋ยวนี้ หวยออกอะไร เองหวยออกอะไร นี่ หวยออกอะไรสแกก็หมาหมาก็11 51 91เนาะ อธิษฐาน ลูกก็ เราทำไงเนี่ยเดี๋ยวดูดิ สแกนเลยดิ มีทูบไหม ทูบตรงไหนวะเมื่อกี้เห็นทูบเลย จะหยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อน เทียนก็ไม่มี จับมือหน่อย จับไว้ สุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไม่รู้ว่าจะ ไอ้นั่นยังไง นะ ก็มีทางเดียวนี่แหละที่จะหาเงินให้กับ FC ได้ หาหวยให้กับ FC ได้ เมื่อกี้เราหยิบมาตรงนี้ เมื่อกี้หยิบเอาเงินทำบุญแล้วกัน ทำไมเลขมัน 4 2 4 5 6 6 2แต่ตัวนี้ไม่ค่อยสวย เอาเลขนี้แล้วกัน 3122548ก็จัดไป58 54 31 12นะ แคปไว้ด้วยแคปไว้ด้วยได้ ใช้เงินบริจาคแล้วกันไม่มีเซมซีให้จับ สาธุ บริจาคเงิน เนี่ยหยอดไป สาธุขอให้ไม่โชคไม่ลาภ นะ มีไก่ด้วยถวาย ศาลเจ้าพ่อ ก็เขียนว่าอะไรว่าศาลเจ้าพ่อเจ้าพ่อนรินทร์ ถ่ายไง ศาลเจ้าพ่อนรินทร์ ศาลหลวงนรินทร์ ศาลหลวงนรินทร์ทีนี้เรามาขอนี่ดีกว่า ตายาย ตายายเดี๋ยวนี้จะขอหวยยังไงเนี่ย หวยจะออกแล้วนะธูปก็ไม่มีไม่รู้จะไปจุดธูปที่ไหนเนี่ย ลองกดดูดิ เลขอะไร เลขอะไรวะ เป็นเลขนะเป็นเลขละ5เลย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เลขอะไรกันไม่รู้ ถูใหม่ไหม ถูใหม่นี่ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอหวยแล้วเจอหวยแล้ว นี่ แคปแล้วก็ไปดูเอา น่าจะเป็น ดูไกลๆมันเลขอะไรวะ 18หรือเปล่า84ดูโอ้ แจ่มเลยทีนี้ 218นะ ตัวนี้จะเป็น218แล้วก็84นี่เป็นรูป218กับ84ข้างล่าง สาธุ มองดูน่าจะเป็น218กับ84สาธุสาธุสาธุ โอ้ ไม่มี CMC ให้เลย นะหา CMC ไม่มี CMC ไม่มี CMC สาธุสาธุ